สวัสดีค่ะ น้ำตาลค่ะจากเพจ NT ขายรถฟอร์ดวันนี้คนขายมีกล้ามค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลพามาชมเจ้า4ประตูนะคะ เป็นรุ่นสปอร์ตคันนี้เลยค่ะ คันนี้มาดูกันเลยนะคะว่าแต่งอะไรกันบ้างนะคะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 929,000 บาทนะคะ เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ คันนี้เพิ่มออปชั่นเสริมขั้นสูงของ Ford มาด้วยนะคะ ได้มาทั้งหมด 4 รายการกันเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลจะพามาอธิบายทีละรายการเนาะ เดี๋ยวมาชมกันก่อนว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ กระจังหน้าเดิมๆเลยค่ะ ไม่ได้แต่งเนาะ กระจังหน้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สีกาไฟแบบนี้เลย ส่วนไฟหน้านะคะ คันนี้เป็นไฟหน้า LED ที่มาจากโรงงานอยู่แล้ว ครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านเพิ่มก็ไปหล่อๆเท่ๆกันเลยนะคะ ส่วนด้านหน้า ได้ไฟตัดหมอกนะคะ เป็น LED ที่มาจากโรงงานเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาพร้อมเซ็นเซอร์หน้า 4 จุดนะคะ เซ็นเซอร์หน้า 4 จุด แล้วก็แพ็กเกจที่เพิ่มเข้ามา 30,000 บาทนะคะ มีตัว เตือนกันชนด้านหน้าให้ด้วยนะคะพี่ๆ แล้วก็ตัวกันแท้งข้างหน้านะคะ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินตัดกับสีเทาตัวรถแบบนี้เลย แล้วก็มาพร้อมห่วงลากนะคะ 2 ห่วงแบบนี้สามารถลากได้จริงใช้งานกันได้จริงเลยนะคะ มาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ ด้านข้างตัวรถเสริมหล่อก็ไป ติดซุ้มล้อ 6 นิ้วแบบมีหมุดสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ เท่ๆกันเลยนะคะ ช่วงล่างกันบ้างค่ะ ช่วงล่างคันนี้ไม่ได้ยกนะคะ ใช้ปีกนกเดิมที่มาจากโรงงานนะคะ แล้วก็เสริมหล่อตัวแม็กตัวนี้เป็น แม็กลายมาเวลเนาะสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวยางเป็นยางโอตานินะคะ คันนี้ยาง all terrain นะคะ ก็คือวิ่งทางเรียบนั่นเองนะคะ แล้วก็ซีรีส์ยาง คันนี้นะคะอยู่ที่ 265 60 R18 ขอบ 18 นั่นเองนะคะ ซึ่งลายแม็กก็มีให้เลือกมากกว่า 30 ลายนะคะมาชมด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ ด้านข้างตัวรถคันนี้นะคะ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ ติดเบ้ารองมือเปิดเป็นสีดำด้านให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็คันนี้กุญแจเป็นกุญแจ keyless นะคะ มีกุญแจอยู่ที่มือนะคะ สามารถสอดแล้วก็เปิดประตูได้เลยเนาะ มาชมภายในรถกันค่ะ ภายในรถนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเฉพาะรุ่นของสปอร์ตเลยนะคะ เล่นด้ายเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลย แล้วก็มีคำว่าสปอร์ตตรงเบาะให้ด้วยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะคะ สามารถตั้งความเร็วล็อกความเร็วได้นะคะ ตัวนี้แล้วก็เชื่อมบลูทูธได้ทีละ 12 เครื่องนั่นเองนะคะ หน้าจอกราฟิก 8 นิ้วกันเลยนะคะ ส่วนหน้าจอกลางมีขนาด 10.1 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Ford Pass ได้ด้วยนะคะ แต่ Ford Pass สำหรับรุ่นเกียร์ธรรมดานะคะ ไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะคะ แต่สามารถล็อกรถปลดล็อกรถในมือถือได้นั่นเองนะคะ แล้วก็มีแท่นชาร์จ wireless ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ นี่เลยเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ กุญแจก็เป็นกุญแจ keyless แบบนี้เลยนะคะ 2 ดอกนะคะพี่ๆ แล้วก็ตัวไฟหน้านะคะ ตัวนี้สามารถ เปิดไฟสูงอัจฉริยะให้ด้วยนะคะ ก็คือเวลาพี่ๆขับรถไปนะคะ มีรถคันหน้ามานะคะ ก็จะ drop ตัวไฟให้อัจฉริยะด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเรานั่นเองนะคะ ด้านข้างตัวรถก็ติดตั้ง กันสาดข้างราวหลังคาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัว roll bar ตัวนี้เป็น roll bar ของ Outlander แขนยาวนะคะ ตัวนี้เหล็กแข็งแรงมากๆนะคะพี่ๆนี่ยาวไปเกือบถึงกระบะด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็นี่ที่เหยียบด้านหลังให้ด้วยนะคะ ขึ้นกระบะท้ายนั่นเองนะคะ ส่วนด้านหลังไฟท้ายก็เป็น LED แล้วนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะ แล้วก็ติดตัวครอบไฟตัวนี้เป็นสีดำด้านให้เรียบร้อยนะคะ ตัวกิริกคำว่าสปอร์ตมาจากโรงงานหล่อๆเท่ๆแบบนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ รุ่นนี้จะมีกล้องถอยฝังโลโก้แบบนี้อยู่แล้วนะคะ ให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็กันชนท้าย ตัวนี้ก็มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ 4 จุดด้วยกันเนาะก็ แพ็กเกจที่เสริมมา 30,000 นะคะสำหรับรุ่นนี้ก็ มีอยู่ 4 อย่างนะคะพี่ๆก็ ลูกค้าจะเพิ่มก็ได้ไม่เพิ่มก็ได้นะคะข้อขึ้นอยู่ที่ตัวลูกค้าเองนะคะ ก็ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจรถฟอร์ดแต่งได้เท่แบบนี้ หรือจะแต่งแบบอื่นๆ ตามคลิปอื่นของน้ำตาลก็แคปหน้าจอส่งมาเลยนะคะ แล้วก็โทรหาน้ำตาลนะคะ ที่เบอร์ 0807118244 นะคะ เบอร์นี้สามารถกดแล้วก็ add ไลน์หาน้ำตาลได้เลยนะคะ วันนี้น้ำตาลก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย